วันนี้แม่บ้านของฉันทำไมทำกับข้าวเยอะแบบนี้เนี่ย จะกินยังไงหมดละเนี่ย มีฉันอยู่คนเดียวทั้งบ้าน ทำกับข้าวยังกะอยู่เป็นโขงอะ เอากับข้าวไปแบ่งให้กับขอทานข้างบ้านดีกว่า ใช่แล้ว ทำบุญทำบุญน่ะ แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน โอ้อยู่กันพอดีเลยอะ ลุกมาเอากับข้าวไปกินซะสิ แม่บ้านของฉันเขาทำกับข้าวไว้เยอะมากเลยอะฉันเลยเอามาเผื่อนะนะ อุ้ยหอมจังเลยอะ น่ากินด้วยนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะคุณเศรษฐี
ใช่แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านเศรษฐี ฉันน่ะมันรวยแล้ว ฉันก็อยากจะแบ่งปันให้คนจนแบบพวกเธอบ้าง ว้าว เป็นความคิดที่ดีสุดๆ เป็นคนรวยที่จิตใจดีมาก ถ้างั้นฉันกลับแล้วนะ ไปละ โอ้มีงานหลายอย่างเลย โอ้โอ้ยเลย โอ้โอ้ย